จากเรื่องของไฟป่า
ถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะคะ ไปดูกันที่ เชียงใหม่ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็ได้ติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ได้เน้นย้ำบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น ไม่เกรงใจนายทุนที่ทำผิดกฎหมายค่ะ ที่กองพลทหารราบที่ เจ็ด ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลของศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าภาค สาม และมอบสิ่งของสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่า และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยรองนายกเองระบุว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยได้กำชับให้ใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นและเต็มที่ในการควบคุมการเผาป่า ซึ่งในปีนี้ค่ะมีการจับกุมผู้ลักลอบเผาแล้วกว่า สี่สิบสี่ ราย ส่วนหมอกควันข้ามแดนนั้นเกิดจากการเผาพืชพืชพันธุ์ในพื้นที่ทางการเกษตรของนายทุนไทยในประเทศเพื่อนบ้านมีการเน้นย้ำค่ะว่ารัฐบาลเองจะดำเนินการอย่างเต็มที่โดยไม่เกรงใจนายทุนที่ทำผิดกฎหมายไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อยู่แล้วแต่ว่า ความรุนแรงในการใช้กฎหมายมันระดับไหนจากนี้ไปก็ถ้าต้องการแบบนี้ก็ก็เต็มแม็กซ์ครับนะครับ ก็มาวันนี้ก็จะมาประชุมเรื่องนี้แหละครับแต่ถ้านายทุนที่ ที่ทำลายธรรมชาตินะครับโดยการ คิดถึงแต่กระเป๋าตัวเองไม่คิดถึง ความมั่นคงของประเทศไม่คิดถึงสุขภาพของพี่น้องประชาชน ใครเกรงใจอ่ะ ใช่ไหมไม่มีหรอกครับ มีแต่มีแต่จะจะจะไปปราบปรามเขานะครับ
รองนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมถึงกรณีการให้ข้อมูลของภาครัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าว่ารัฐบาลได้รับข้อมูลจากผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งขอให้ทุกส่วนอย่าใช้อารมณ์ในการสื่อสารด้วย ทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการดับไฟป่าภาค สาม ดูแลพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศ กองทัพบกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีอากาศยานสำหรับดับไฟป่ารวม สิบเอ็ด เครื่องค่ะ
จะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลเองก็ยังคงลงพื้นที่เหมือนกันเพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่ทั้งเรื่องของอุปกรณ์การดับไฟป่าแล้วก็การลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจอย่างที่เห็นกันเลยนะคะตอนนี้อืม
เราก็ต้องรอติดตามกันต่อนะคะว่าเรื่องของไฟป่าเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่า
อืม